สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนตเพชรยนต์นะครับ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่นะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ วันนี้มี Fortuner สีขาวนะครับ หลุดจองเข้ามานะครับ 1 คันนะ ใครที่สนใจนะครับ PPV นะครับ หน้าแชมป์นะครับ ค่าย Toyota ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันนี้นะครับเป็นโมเดลปี 2013.14 นะครับ ก็คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา 639,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นสีขาวหน้าแชมป์นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะครับ คันนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็เลขไมล์นะครับ ตามอายุการใช้งานเลยนะครับ 200,000 ต้นๆนะครับ ราคาเพียง 639,000 โลนะครับ คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสีขาวหายากมากนะครับ คันนี้นะครับ ตรงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกันชนด้านหน้าแบบตรงรุ่นนะครับ ตรงปีเลยนะครับ แล้วก็กระจังเป็นโครเมียมนะครับ ไฟดวงหลักก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ multi-reflector นะครับ และไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวรถสวยงามมากนะครับ ไม่มีรอยเลยนะ ราคา 639,000 บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากคันนี้นะครับ มีกระจกหูช้างด้านหน้ามาด้วยนะครับ ดูนะครับ ตัวรถเป็นสีแท้เดิมโรงงานนะครับ สีขาวเลยนะ ไม่ใช่ขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวธรรมดานะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ ปี 2020 นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ร่องรอยการใช้งานด้านในนะครับ ตัวโช้คต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้หล่อมากนะ ด้านข้างก็จะมีกาบบันไดเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ หูกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้าง มีปลายไฟเลี้ยวมานะครับ ติดเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มานะครับ ตรงนี้นะ คันนี้นะครับได้ทำการลอกฟิล์มเก่าออกนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจออกรถนะครับ ก็ติดแถมไปให้ใหม่ได้เลยนะครับ เป็นของแถมนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากจริงๆนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เป็นปี 2014 นะครับ 639,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่นะครับ คันนี้ด้านหลังก็จะได้เป็นแม็กขอบ 15 เช่นกันนะครับ เป็นยาง Bridgestone เหมือนกันนะ ดูนะครับว่าร่องรอยนะครับ การใช้งานน้อยนะครับ คัสซีอะไรต่างๆนะ บริษัทของเราได้ทำความสะอาดนะครับทำสปาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมฉีดฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็น All New นะครับ เพราะว่าเป็นโฉมสุดท้ายเนี่ย ตรงไฟก็จะเป็นไฟแบบโดนัทนะครับ ไฟโดนัทยังไงนะครับ หลายคนสงสัยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไฟโดนัทของโฉมสุดท้ายของ Fortuner หน้าแชมป์ก็จะเป็นโคมขาวนะครับ แล้วก็มีโครเมียมนะครับ แล้วก็ดวงไฟเป็นกลมๆนะครับ แยกกันตรงนี้นะครับ ทำให้ดีไซน์ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ โลโก้นะครับ 3.0 D4D VN Turbo อยู่ครบนะครับ คาดโครเมียมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ โลโก้ Fortuner นะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังใช้งานได้ 100% นะครับ คันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ ด้านบนก็จะมี rack หลังคานะครับ มี rack หลังคาให้ 2 จุดเป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังติดมาให้ด้วยนะครับ พร้อมไฟทับทิมนะ นี่นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ ก็สะดวกสบายนะ เวลาเราใช้งานนะครับ ขับถอยหลังก็ มีจอแสดงผลด้านหน้านะครับ มีไฟทับทิมนะครับ มีปลายท่อโครเมียมมาให้นะคันนี้นะครับ ก็ดูนะครับ เป็นบอดี้เดิมนะ รถทุกคันนะครับ รับประกันนะครับ ไมล์อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ 200,000 ต้นๆ แต่ว่ารถโฉมนี้หายากนะครับ สีนี้นะครับ และที่สำคัญคือรถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้ที่ศูนย์ Toyota เลยนะครับ รถเราคัดเกรดเข้ามาแน่นอนนะครับ ไมล์เยอะไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ ไมล์เยอะนี่เข้า maintenance ตลอดนะครับ ตัวรถไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับ แผงประตูของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเบจนะครับ หรือสีครีมนะครับ หุ้มด้วยหนังแล้วก็เดินได้นะครับ สวยมากนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะ เป็นรถเช่าแหละผมพูดตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวปรับพับกระจกมือเปิดโครเมียมนะครับ ตรงเสา A ก็มี tweeter มานะครับ ห้องโดยสารภายในนะครับ กว้างมากเป็นเบาะสีเบจนะครับทำให้ห้องโดยสารดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารกว้างมากจริงๆนะ เบาะด้านหลังก็แถว 2 สามารถพับได้นะครับ มีที่พักแขนเรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็จะมีแอร์แยกต่างหากนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดได้จากด้านหน้าเลยนะครับ บุหลังคานะครับ สะอาดไม่มีคราบอะไรสกปรกนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ คุ้มมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว ปรับพับกระจกไฟฟ้าแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนสัญญาณต่างๆนะครับ เปิดฝาโปร่งฝาถังน้ำมันนะครับ ด้านล่างก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวปรับเบาะนะครับ นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังปรับได้หมดนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ 100% นะครับ ต้องบอกเลยว่าใครหาอยู่นะสีขาวนะครับคันนี้นะ 639,000 นะครับ ฟรีดาวน์นะครับผ่อน 12,000 ไปเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็มีตัว Cruise Control นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ขับไปล็อกเราแตะไปแล้วเรากดลงทีหนึ่งนะครับ กดเซตไว้ แล้วก็ปรับความเร็วจากอันนี้ได้เลยนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ปุ่ม multifunction ที่ผ่านการใช้งาน น้อยมากนะครับ ก็ปรับระบบต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนตรงจอตรงกลางตรงนี้นะครับของ Fortuner คันนี้นะก็ จะมีระบบ Navigator นะครับ แสดงผลผ่านตรงนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังจอก็จะตัดไปที่กล้องเลยนะครับ มี Navigator มี Memory ในตัวนะครับ ครอบลายไม้แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะคันนี้นะครับ คาดด้วยโครเมียมนะครับโอ้โหหล่อมากจริงๆนะครับ เป็นรถ Ppv อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อนะครับ น่าใช้นะครับ สะสมได้เลยสวยมากตัวแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี power outlet นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม ปิด traction control นะครับ เพราะว่ารถ สมัยนี้เขาก็มีระบบควบคุมการลื่นไถลเปิดไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดแอร์ด้านหลังนะครับ ถ้าเรากดเปิดปุ๊บมันจะมีไฟแสดงตรงนี้นะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนั้นก็เป็นพอร์ต USB นะครับ ส่วนตัวเกียร์ของคันนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ก็มีโหมดหลายโหมดเลยนะ มี R P N D อะไรอย่างนี้นะครับ ขับได้ยาวๆเลยนะ มี D3 D2 L เกียร์ low มีหมดนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ เป็นสีเทานะครับ ต้องบอกว่าคันนี้หล่อมากนะครับ มีระบบ cruise control เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะครับ แท้เดิมโรงงานนะ นี่นะภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจเช่นกันนะครับ สะอาดมากนะทำให้ห้องโดยสารดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ก็บุพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พรมตรงพื้นนะ นี่นะครับ เราให้ดูกันแบบนี้เลยนะ ว่ารถเราแล้วไม่มีย้อมแมวนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากจริงๆนะครับ ใครที่สนใจนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับเนตเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูเลยนะครับ ว่าความเดิมของรถเป็นยังไงนะ ภายในห้องเก็บสัมภาระของ Fortuner คันนี้กว้างมากนะครับ มาพร้อมถาดยางรองท้ายนะโลโก้ Fortuner นะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะสามารถพับเก็บขึ้นไปได้นะครับทำให้ห้องสัมภาระดูกว้างยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งพับเบาะแถว2ตรงนั้นลงไปนะ ก็จะทำให้กว้างมากเลยนะครับ เบาะตรงนี้เอาลงง่ายนะครับ เราก็ปลดล็อกจากด้านบนนะครับ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็กางอันนี้ออกนะครับ แล้วก็ สามารถเอาลงได้เลย เวลาดึงเก็บก็ดึงสายนี้จากข้างหลังแล้วยกขึ้นไปได้นะครับ ดูนะครับ หัวน็อตด้านท้ายนะ ไม่มีขยับนะครับ ตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนแต่ด้านท้ายมาอย่างใดนะครับ ตัวรถทุกคันที่บริษัทของเรานะ เช็ค ประวัติศูนย์ได้เลย ผมบอกเลยนะ กล้าเลยนะครับ ถ้าท่านใดไปเช็คเจอหรือซื้อรถออกไปแล้วไปตรวจประวัติศูนย์แล้วเกิดมีปัญหานะ บริษัทยินดีซื้อคืนนะครับ คืนเงินให้ 100,000 นะครับ ซื้อคืน 100% เต็มนะครับ ผมฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่สนใจ Ppv สีขาวคันนี้นะครับ Toyota Fortuner 3.0V นะครับ ปี 14 นะครับ ราคา 639,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเนทเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ